ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Mixed Bam Life นะครับ จะมาแนะนำวิธีการเติมเงินนะครับ ในแอปเป๋าตังนะครับสำหรับใครที่สมัครในโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลไว้นะครับ ยินดีด้วยนะครับที่คุณ ได้สิทธินั้นนะครับ ฉะนั้นใครที่สมัครแล้วได้สิทธิ์นะครับ ก็นะยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะ โหลดแอปเป๋าตังมา ซึ่งบางคนเชื่อว่า ทำได้ไม่ยากเย็นนะครับ แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่เคยนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนการเติมเงิน เข้าในแอปเป๋าตังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมี สอง วิธีนะครับ ทั้ง เอ ที เอ็ม แล้วก็การโอนผ่านแอปมือถือนะครับงั้นวันนี้ผมจะมาสอนแบบโอนเข้าแอปนะครับ ผ่านแอปของธนาคารนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ หาก ชอบก็ฝากติดตามผลงานนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิดแอปขึ้นมานะครับ แอปขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับให้ใส่รหัส เราก็ใส่รหัสเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะเห็นหน้านี้ครับโผล่ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่นะครับ G-wallet นะครับ คลิกไปที่ G-wallet หลังจากนั้นนะครับก็จะมีนะครับปรากฏขึ้นมาว่าเติมเงินเข้า G-wallet นะครับ อย่างในภาพของผมเนี่ยเติมเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ บางท่านก็สามารถคลิกเข้าไปที่เติมเงินเข้า G-wallet นะครับ พอกดไป จะมีให้เลือกนะครับธนาคารนะครับหลายๆธนาคาร ซึ่งของผมนั้นจะผูกกับธนาคารกรุงไทยนะครับ ฉะนั้นเราก็คลิกธนาคารที่เราจะจะ ผูกธนาคารไว้นะครับงั้นเข้าไปที่ธนาคารของท่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะนะจะเห็นนะครับว่านะครับมีนะ ตรง ข้างบนนะครับจะบอกว่า G-wallet ไอ ดี นะครับสำหรับเติมเงินนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะนะครับจดตัวเลขไว้นะครับ หรือกดคัดลอกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเราจะใช้ ของกรุงไทยเน็กนะครับในการเติมเงินนะครับ เรากดคัดลอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ เปิดแอปเพื่อเติมเงินนะครับ นะครับแล้วก็เข้าเหมือนกับเราเข้าแอปธนาคารธรรมดานะครับ แล้วก็กดที่คำสั่ง เลือกที่คำสั่งเติมเงินนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็จะเห็นนะครับบัญชีธนาคารชื่อของเรา แล้วก็ตัวเลขบัญชีของเรานะครับ แต่ทีนี้เราลงมาข้างล่างนะครับ ให้เลือกเติมเงิน G-wallet นะครับ เติมเงิน G-wallet หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่นะครับ เมื่อกี้ถ้าเรากดคัดลอกไปแล้ว ตรงนี้เรา แตะเข้าไปที่ช่อง G-wallet สิบห้า หลักนะครับ มันก็จะมีคำสั่งให้ ให้ใส่ตัวเลขที่เราคัดเลือกมานะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับหรือเมื่อกี้ใครลืมไม่ได้กดคัดลอกนะครับก็ที่จดไว้นะครับก็คือตัวเลขสิบห้าหลักก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องต้องการจะเติมลงไปนะครับ นะหลังนั้นก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งยืนยันข้อมูลนะครับ นะดูให้ละเอียดนะครับเผื่อไป เขียนผิดแล้วก็ตังก็จะไปเติมเข้า G-wallet ของใครก็ไม่รู้นะครับหลังนั้นก็ยืนยันนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ นะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ กดออกจากแอปไปเลยนะครับ แล้วก็ลองไปเข้าแอปเป๋าตังใหม่นะครับเพื่อเช็คดูว่าเงินที่เราโอนเข้าสักครู่นั้นได้เข้าหรือยังนะครับก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะใช้ได้ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับครั้งต่อไปนะครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเอ่อมาเข้าแอปเป๋าตังให้เสียเวลานะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปในธนาคารที่เราผูกบัญชีไว้เรียบร้อยอย่างผมเนี่ยผูกกับกรุงไทยต่อไปผมก็เข้าแอปกรุงไทยนะครับแล้วก็เลือกนะครับหัวข้อเติมเงินนะครับเพื่อที่จะเลือกหัวข้อการเติมเงิน G-wallet นะครับได้เลยนะครับสำหรับใครที่ลอกเลข G-wallet ไอ ไอ ดี ไว้เรียบร้อยนะครับก็จะง่ายนะครับเราก็เอา เติมเงินผ่านแอปตรงนี้ไปเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเข้าแอปเป๋าตังนะครับเพียงแค่เอา G-wallet ไอ ดี เนี่ยใส่ลงไปในช่องเหมือนที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถเติมโดยตรงได้ทันทีนะครับและทีนี้ถ้าเกิดบางคนนะครับบางคนที่จดไว้นะครับในกรณีที่บางครั้งสมมุติว่า ตังในบัญชีนะครับ ไม่พอเติมนะครับนะครับเราจะทำยังไงดีนะครับ ตรงนี้แหละครับไอตัวเลข G-wallet ไอ ดี ที่เรานะครับจดมานั่นแหละครับจะเป็นประโยชน์เราสามารถให้เพื่อนเรานะครับโอนตังให้เราได้นะครับเพียงแค่เราเอา G-wallet ไอ ดี ให้เขานะครับ บอก G-wallet ไอ ดี ให้เขาเขาก็จะสามารถโอนเงินเข้า G-wallet ไอ ดี ของเราได้นะครับก็เป็นอีก วิธีหนึ่งที่สะดวกสบายดีนะครับฉะนั้นก็ ใครที่ ชอบนะครับ ฝากกดติดตามนะครับเยี่ยมชมนะครับช่อง Mixed Bam Light นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอบคุณไว้ณที่ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ